สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมีไก่ย่างสูตรโคราชนะครับผมเรียกว่าสูตรโคราชหมักพริกไทยดำสูตรดั้งเดิมนะครับผมวันนี้ลองชิมดู
อ่าฮะ ใช่สูตรดั้งเดิม
แล้วก็ตำสายบัวนะฮะคุณผู้ชม
อ่าไหลบัว
ไม่ได้กินตำสายบัวนี่ นานมากหลายปีนะครับผมเป็นตำที่อ่อนช้อยที่สุดแล้ว
ใช่ ใช่แล้วเพราะ
ครับผู้หญิงก็สอนถอนสายบัว ก็อ่อนช้อยไหมล่ะ
<laughs> ไปทั่ว
อ่ะ
<laughs> ไม่รู้
เอาเอา ตอนไหว้อะผู้หญิงอะเวลา อ่า นักเรียนอะเขาถอนสายบัวใช่ป่ะ
ไม่แต่จะกินตำอันนี้ต้องว่ายน้ำเป็นนะ ไปเอากลางน้ำไง
พายเรือ
<laughs>
อืม
อืม
กรอบ
ผมชอบ มันกรอบดี อืม
อืมอืม
อืม
อืม อืม ชิมดู ไก่ย่างสูตรดั้งเดิมจากโคราชเนี่ยอร่อยเปล่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มไม่ได้มานะน้ำจิ้มในถุงอ่ะ
โอ้โห สีไม่เหมือนไก่ย่างห้าดาวที่เรากินบ่อยๆเลย
เอาลองชิม ใช่ชิมเอา
โหมาทั้งน่องเลยนะ
ว่าอร่อยเปล่าลองชิมกัน
เท้าเอาไป อืม
หอมไม่ไทยดำเปล่า
อืม
เออคือ
ผมชอบ มันหอม มันหอมดี
มันหอมเลย
พริกไทยดำอ่ะ หอมอ่ะ อือ
อืม
อร่อย
พี่ว่าต้องกินร้อน
ใช่
ๆแบบมันเยิ้มๆอะไรเงี้ยคุณผู้ชมอันนี้มันเย็น
แล้วก็ ต้องเอาน้ำจิ้มเข้ามาด้วย ผมว่านะ
ก็อยู่ในถุงนั้นน่ะ
เอาไหม
มันเอาละ
อาจจะเข้ากันนะ
เกี่ยวส้มตำเนี่ย อืมพริกไทยดำอร่อยดีหอม
อืม
อืมมานะครับคุณผู้ชม
แซ่บเลย
ผักบุ้งอย่างอวบวันนี้ อืม อืม อืมชอบหนังอ่ะ
<laughs>
ชอบหนังไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนกันแล้วเหรอ
นะ
ผมชอบเนื้อเมื่อก่อนพี่เกมชอบหนังเนี่ยเปลี่ยนกันแล้วอย่างเนี้ย อืม
พี่ว่ามันเค็มไปหน่อย
นะหนังมัน
อือฮึ
อันนี้อร่อยนะ
อ่ะครับพวกเอาคอไป ไปเลยไปเลยไปเลย เออ
อื
แบ่งกัน
ม ผักบุ้งละอวบเลยวันนี้
อืม มันไม่ค่อยสุกเด้อ ฮะ สุกไหมเนี่ย แดงแดงอยู่นะนนท์
อ้าว
<laughs> แดงแดงกินเถอะ
จริงไหมเนี่ย ไม่หรอก คิดไปเอง <laughs> อ่ะกระดูก
จานอย่างใหญ่เลยนนท์ช่วยกันกินส้มตำนะฮะ นะรสนะ
เป็นถาดเลยเนี่ย
อันนี้ก็มี ที่ไม่ใส่อ่ะ
อืม เอาแยกมาด้วยเหรอ
อือฮึ
อืม
น้ำ
ครับ
แล้วก็อะไรอีก ใส่บัวแล้วก็อะไรก้านตูน ตำ
การตูน
ตำก้านตูนไหม
ตำการตูน
อืม
ไม่รู้อะ ไม่เคยทำ เคยแต่เอามากับแก้มกับส้มตำเนี่ยแหละ
เราขาดกุ้งสดนะมันเนี่ยปกติต้องใส่กุ้งสดไปด้วย
ขอไก่หน่อย หนังเอาไป
อ่ะมากินหนังกัน
ฮะ
ฮะ
มันมันรสจัดไปหน่อยอ่ะ
มาเค็มเหรอ
ใช่
นะครับ วันนี้ไก่ย่างฮาลามันร้านปิดไงวันนี้
เดี๋ยวเลยลองซื้อนี่มา
ก็เลยแบบไม่ได้ ก็เลยลอง สูตรนี้มา
อ่าฮะ
ที่ไทยดำ แต่แอบเค็มไปนิดนึงเนี่ย
หนังเค็มหนัง อืมแต่เนื้อนุ่ม อืมผักบุ้ง ยอดใหญ่มาก
อ่ะไอ้หน้าปุยไปไหนไม่มาหรอเนี่ย
อืม
หืม
ไม่มา มาแต่ตัวยาว ตัวสูง
อืม
ไม่อยาก
ชอบกินอกเหรอ
น่อง <laughs> อันนี้น่อง
อื้อหือ เห็นไหมล่ะอืม
อืม เอาไปใส่แกงก็อร่อยนะเนี่ย
เหรอ
ใช่ แกงกะทิอ่ะ
อันนั้นมันก้านตูนไอ้ก้านอันนี้ไม่ใช่เหรอ แกงที่อันนี้
ก็เขาใส่อันนี้ไม่ใช่เหรอ
อืม น่าจะได้
ได้แหละ
แล้วมันแกงบอลเนี่ยอืม
มันเหมือนกันมากเลยนะ
อืม
รสชาติแล้วแบบว่า เนี่ยเนื้อข้างในอ่ะคล้ายกันมากเลย
พี่ชอบนะ
อ่ะเหมือนกันแกงกะทิแบบใส่อันเนี้ย
แกงบอลอ่ะ เอา อก อกข้างซ้าย อกเจ็บเจ็บ
ในเมื่อมันเจ็บแล้วจะเก็บไว้ทำไมอ่ะ
กินดิ กินไปเลย
<laughs> โอ้ยมดกัดแขน
เอาขอโทษไปเลย ไอ้เมื่อมันเจ็บ กิน แหมนึกว่าจะพูดอะไรหรือเปล่า
ก็รอพูดอยู่แหละ
ผักบุ้งมันมีปิงเปล่านะ มันชอบมีปิง แต่กินไปเถอะ
ล้างแล้วไม่ใช่
ล้างแล้วมันไม่ออกหรอกถ้ามันมีอ่ะ มันไข่ไว้
โอ้ย มันพูดตอนผมกินไปแล้ว ไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอก กระเพาะเราแข็งแกร่ง
อื้อหือ
อืมอกไก่ อื้อหือ
หืม
ยังทำเลยอะ อืมน้ำย้อยเลย
ถ้ามันโดนน้ำส้มตำแล้วมันเหี่ยวอ่ะ
ฮะ
นั่นเหรอ
พริกไง
เหรอ
พริกใช่
พริกกัดมัน
พริกน่าจะพริกมะนาวอะไรบ้างแหละ เหลืออยู่นิดเดียว
ใส่ไปตั้งเยอะนะคุณผู้ชม ใส่บัว ทำไมมันเหี่ยวอย่างเงี้ย
หรือว่ามันคายน้ำ
เนี่ยดูดิ
ดูพี่เกมดูน้ำส้มตำ
เออ
เต็มเลย เป็นอย่างเงี้ยตอนแรก
เราเราแบบนี้ก็นึกถึงแต่ส้มตำนึกถึงของแซ่บนึกถึงแบบมะม่วง
นะ
โอ้โหอย่างเงี้ยคุณผู้ชม
โอ้พูดถึงมะม่วง
อืม มะม่วงเกี่ยวกับน้ำพริกน้ำปลาน้ำปลาร้าแบบเด็ดเด็ด
น้ำลายปุ
อ่ะทุเรียนยังมีนะของหวานอ่ะอยู่ในตู้
พักบ้างก็ได้ทุเรียน
พักไม่ได้แล้ว
เมื่อวานผมร้อนเลยนะ
เพราะมันยังไม่หมด
ตอนผมกินไปผมร้อนเลยนะ
กินทุกวัน ตื่นมาตอนเช้าผมกินแทนข้าวเลยเมื่อคืนเมื่อเช้าแล้วก็ไปสวนคุณผู้ชม ครับ
มันมีแรงนะ
ครับมาเดี๋ยวเนี่ยกินนี้เสร็จเดี๋ยวไปกินหวานต่อจะไม่หมดตอนเย็นต่อ
มันทำ
ตอนกลางคืนต่อ
มันทำให้มีแรงนะกินทุเรียนตอนเช้าอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่มีแรง
โอ้ยบอกว่ามันทำให้มีแรง
มันทำไมมีแรงอะ
มันเป็นคาร์โบไฮเดรตสูง แล้วก็มีน้ำตาลเยอะด้วย
อะไรมันก็มีแรงหมดอะกินไปอะโอเคครับผมวันนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปเพียงนี้ก่อนเนาะ
อืม
พอสมควรแก่เวลานะครับผม ก็ กินเสร็จก็พักผ่อนเดี๋ยวทำงานกันต่อนะครับผม วันนี้ก็ไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
นะครับ